ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง Mr. Beam Channel นะครับผม วันนี้มาอยู่กันในเกมเศรษฐีนะครับผม วันนี้ก็มารับของมารับตัวละครใหม่นะครับ ในเกมนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เกรสตานะครับ เกรตาครับผม ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับตัวอีเวนต์ก็มีประมาณนี้ครับผม เป็นตัวอีเวนต์ใหม่นะ ก็เข้ามารับกันได้นะครับ ก่อนอื่นผมก็มาเล่นตัวนี้สักตาหนึ่งก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมต้องมาดูว่า <coughs> ตัวไหนใช้จี้ใหม่ได้ครับผม จี้ใหม่ก็คือจี้หมวกซานต้ากับจี้ปู่ซานต้าครับผมนะก็รีบเข้ามาล็อกอินกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องมาดูว่าตัวละครไหนใช้กับจี้ได้มั่งโอเค แม่นยำลูกเต๋าโอเคครับผม ตัวใหม่ก็มี skill ตัวแจกฟรีก็มี skill ประตูแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโอกาส 21% นะครับผม ผมต้องทำการอัพนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาอัพกันคลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ผมขอเล่นตัวนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับ เป็นตัวนี้ดีกว่าครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผม อย่าลืมไปรับกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับผม กิจกรรมล็อกอินนะครับผม นี่นะ แล้วจี้ก็สามารถรับเพิ่มได้อีกนะฮะ ว่าผมไปสุ่มของดีกว่านะ ไม่รู้จะได้อะไรนะครับ เป็น event card ไม่มีของครับผม เรามาเช็คของกันดีกว่า ในนี้ก็ถือว่าตัวดีอยู่นะครับ เราต้องไปสุ่มแจ็คพอตในร้านค้านะครับผม อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ การ์ด A บวกออกยากมาก โอเคครับผม แหมไม่น่าพูดเลย โอเคครับผมได้2ใบแล้วนะ มาดูกันว่าเขาใช้กี่ใบนะ อีก1ใบครับผม ผมคิดว่า เหมือนจะเกลือด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับอีเวนต์นะ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดไปรวมทีหลังนะครับผม ว่าตอนนี้ตังค์ไม่พอนะ ต้องอาจจะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ โอเคครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม Double 10 Double 12 11สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12เสี่ยงดวง Double 4เลือกเมืองได้เลย World Cup 5 Double 10ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ตาฉันแล้ว
7 Double 12เสี่ยงดวง Double 12 7 Double 10 Double 10เสี่ยงดวง 8เสี่ยงดวง 4เย้ ตาฉันแล้วถูกยึดสร้างแลนด์มาร์ค
ยึดเมืองได้แล้ว
10 Double 12 7สุดยอด
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 9 10สุดยอด ตาฉันแล้ว
เมืองถูกยึดไปแล้ว
7ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว สุดยอด 10สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 6สร้างแลนด์มาร์ค เลือกเมืองได้เลย จัด World Cup Double 10สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 4ตาฉันแล้ว 8ไม่นะ Double 12เสี่ยงดวง 3 Double 12 7อย่าเอาเมืองฉันไป ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่ะ พอทีนี้เราจะเห็นว่านะครับผมพอเล่นจบแล้วเราจะได้ ของมานี่นะครับผมเพชรนะ เพชรส่งท้ายปีนะครับผมกิจกรรมแจกเยอะมากนะ ผมจะลองมาสุ่มเมกาแจ็คพอตดูนะครับ ไม่พอครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดู จี้กันดีกว่าว่า จี้ของคริสต์มาสนั้น เป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเรามาหาตัวที่ใช้กับจี้มันได้ดีกว่า เอาละครับผม เอาเป็นว่า ตามเมื่อกี้ก็แพ้ไปนะครับ เพราะว่า จี้ฝ่ายตรงข้ามเขาโหดบวกกับตัวใหม่ด้วยนะครับผมนะ บางทีผมก็อยากลองอัปเกรดจี้ดูแต่ว่าตังค์ไม่พอนะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันครับผมนะ เรามาใส่จี้ให้น้องดีกว่า โอเคนะครับ เหลือแค่ตรงกลางก็ อันนี้ใส่ขัดไว้ก่อนนะ โอเคครับผม เรามาลอง ดูตัวใหม่ กันเลยนะครับผม โอเคครับผม เอาเป็นว่าเราลองมา ฝึกกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เรามาลองดู skill ของน้องดีกว่าว่า มี skill อะไรบ้างนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคครับผม
8 7 6ตาฉันแล้ว Double 10
ถือว่าน้องเป็นตัวที่เดินไป
World Cup
โอเค
7ตาฉันแล้วเมืองที่ต้องการได้เลย
เลือก
ปึ๊บ
10ตาฉันแล้ว 11
เอ๊ะทำไมตานี้เดินแต่เกาะ
9
ตาเมื่อกี้
ตาฉันแล้ว
ที่ผมไม่สามารถไปถึงได้
Double 12
ก็ต้องขอใช้กับตาเมื่อกี้ด้วยแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว 10สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อสามารถซื้อเมือง
World Cup
ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับผม
เย้
โอเค
5ตาฉันแล้ว
อุ้ย โกงอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย
10
สามารถซื้อได้คูณ5
สร้างแลนด์มาร์ค World Cup 6เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 9เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย 6ตาฉันแล้ว
อ๋อ
10
ผมเข้าใจนะครับว่า
สร้างแลนด์มาร์ค World Cup
ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ไปลงตรงนี้
เย
ที่เป็น้จานนะครับผม มันมีสิทธิ์ที่
4
ฝ่ายตรงข้าม จะไม่สามารถซื้อต่อเป็นเมืองใหญ่ๆหรือสร้างแลนด์มาร์คได้นะครับ
ตาฉันแล้ว 9สร้างแลนด์มาร์ค
ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ
World Cup สุดยอด
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับผม ถ้า เรามีจี้ดีๆนะครับผม ก็ เอาเป็นว่า ถ้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ใครชอบ ฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจครับผม ก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันที่เกม Line Ranger เลยแล้วกันครับผม